สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเด่น10หน่วยบนนะคะเทียบชน2สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่น10หน่วยบนนะคะเทียบชน2สูตรนะคะ สูตรที่1นะคะสถิตินะคะ38งวดนะคะเริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ652นะคะเด่นที่156นะคะออก652เข้ามานะคะที่5งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่823นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่662นะคะเข้ามาที่2สูตรนะคะเราจะใช้หลักแสนหลักหมื่น3ครั้ง หน่วยบน3ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 3ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกข้างที่5ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดไม่เขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ6บวก0เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7นะตัวแรกนะ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2นะเราจะได้นะเด่น10หน่วยบนนะ ในสูตรที่1นะคะ7 1 2เรามาดูสูตรที่2นะคะสูตรที่2นะคะสถิตินะคะ38งวดเท่ากันนะคะเริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออก652นะคะเด่นที่692นะคะออก652เข้ามาที่2นะคะหลักหน่วย งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่369นะคะผลรางวัลออกมาที่662นะคะเข้ามาที่6หลัก10นะคะถ้าเราดูนะคะก็มานะคะที่10นะคะ6งวดแล้วนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสน2ครั้ง หลักหมื่น หลักพัน2ครั้ง ร้อยบน10บน หน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก7เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3ตัวแรก3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก3นะเท่ากับ9เราจะได้นะเด่น10หน่วยบนนะในสูตรที่2ฮะ3 6 9ครบแล้วนะคะทั้ง2สูตรนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะเวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะแอดยกตัวอย่างมาให้นะคะ5งวดนะตั้งแต่งวดที่ออกนะ336นะในงวดนี้เนี่ยเขาชนกันนะที่3นะแต่ว่าแอดกันไว้นะตัวที่ไม่ชนจับคู่นะ86 89 26 29นะ ถ้าวิ่งก็3นะตัวกันก็จะ4คู่ชุดไปกลับแบบนี้นะคะออก336นะในงวดนี้เนี่ยมาที่ตัวชน3นะในงวดต่อมานะชนที่1กัน78 74 28 24นะผลรางวัลออกมาที่041นะก็เข้ามานะที่1ตัวชนนะ งวดต่อมาชนที่2กับ6นะกันนะ79คือตัวที่ไม่ชนนะ ผลรางวัลออกมาที่867นะเข้ามานะที่6นะตัวชนนะ งวดต่อมานะชนที่0นะกัน43 46 53 56นะ ผลรางวัลออกมาที่606นะก็เข้ามานะตัวชนนะเสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะชนที่3นะคะกัน86 89 26 29นะคะผลรางวัลออกมาที่662นะคะตัวชนของเราไม่มานะคะเข้ามานะคะคู่ชุดนะคะชุดกันนะคะก็คือ2662นะคะ เดี๋ยวเรามาดูงวดนี้นะคะงวดนี้เนี่ยสูตรที่1ของเรานะคะได้ที่712สูตรที่2ได้ที่369ในงวดนี้นะตัวเลขนะไม่ชนกันนะไม่ชนกันนะเราก็จับคู่นะ จับคู่ชุดนะคะจะได้ที่73 76 79 13 16 19 23 26 29นะคะทั้งหมดนะคะ9คู่ชุดไปกลับนะคะในงวดประจำวันที่1ตุลาคมนะคะ2567นะคะใน9คู่ชุดนี้นะ73นะคะกับ26นะคะงวดที่แล้วนะคะออกไปแล้วนะคะ2 73 37เนี่ยก็ไปที่ข้างล่างแล้วนะคะข้างบนก็ออกที่2662ไปแล้วนะคะฉะนั้นก็จะเหลืออยู่แค่นะคะ7คู่ชุดนะคะเพื่อนๆเลือกตัดสินใจนะคะ76 79 13 16 19 23 29นะคะเพื่อนๆชอบไหมนะคะชอบ2ตัวบนนะคะ ชุดนี้ไหมนะคะก็ลองเลือกนะคะวิเคราะห์นะคะพิจารณาตัดสินใจนะคะด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ